วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววาสนา พรหมบางญวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด กิจกรรมถาดปูนพาเพลิน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน ห้าสิบห้า คน